สองแม่ลูกมีจริงไหมทำไมผมไปรับรองแทนคุณหนุ่มกรรชัยนะครับทำไมผมไปรับเหมือนไปขึ้นหลังเสือไปเป็นหนังหน้าไฟรับแทนไม่ใช่ ผมพูดตามความจริงว่าผมได้คุยจริงนะครับผมได้คุยกับสองแม่ลูกจริงในวันที่ผมไปโหนกระแสที่ย้ำอีกทีหนึ่งคุยโดยโทรศัพท์พี่หนุ่มกรรชัย นะครับพี่หนุ่มบอกว่าติดต่อได้นะครับรู้ทุกอย่างมีทั้งกล้องวงจรปิดมีทั้งหน้ามีทั้งบัตรประชาชนที่มีอยู่แล้วก็ตอนนี้รู้ว่าไปแจ้งความแล้วนะฮะเดี๋ยวพี่หนุ่มจะส่ง บันทึกประจำวันให้ผมแล้วผมก็คงจะส่งให้ทางตำรวจอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเป็นเอกสารในการ สอบสวนอะไรก็ตามแต่เป็นข้อในหลักฐานในคดีนะครับแล้วก็คงจะต้องเรียกสอบว่า อะไรมันเป็นอย่างไรนะครับในการวางแผนตั้งแต่ขั้นแรกเพราะคลิปมันมีจริงๆคลิปมันมีบอกหมดแล้ว ตั้งแต่วันที่สองคนไปหาหมอปลาที่บ้านหรือว่าอะไรมันมีหมดแล้วคลิปนะฮะ ทางเราเก็บคลิปให้หมดแล้ว เพียงแต่ว่าเรื่องของคดีเป็นเรื่องของตำรวจที่ต้องทำให้ละเอียด นะครับพวกเราก็ทำตามหน้าที่ของเรา นะครับ และไม่ใช่มีแค่เราร้องนะฮะชมรมชาวพุทธต่างๆก็ร้องกล่าวโทษแจ้งความเหมือนกันกับเรานะครับคดีมันก็เลยเยอะมันก็เลยต้องรวมมาเป็นเรื่องเรื่องเดียวกันเป็นกองกองเดียวกันเพราะผู้ต้องหาผู้ถูกกล่าวโทษเป็นคนคนเดียวและกลุ่มเดียวกันนะครับเราต้องทำให้รัดกุม อย่างที่ผมบอกครับว่าวันนี้ ถ้าเราผู้เป็นลูกศิษย์ผู้มีศรัทธา ไม่ออกมาพูดมาเป็นปากเป็นเสียงแทนครูบาอาจารย์ นะครับพระ แค่พูดออกโทรทัศน์เสียงดุๆก็กลายเป็นโลกวัชชะกลายเป็นสิ่งที่สังคมติเตียนพระทำไมไม่สำรวมนู่นนี่นั่นเยอะแยะมาก ผมบอกให้ทุกคนนะฮะเชื่อได้เลยนะครับว่าไม่มีมวยล้มต้มคนดูแน่นอน ทุกอย่างถึงที่สุดแน่นอน จะถึงฎีกาก็ฎีกาจะผิดจะถูกว่ากันที่ชั้นศาล นะครับชั้นสอบสวน ก็สำนวนต้องทำให้ดีที่สุด ศาลชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาก็ถึงที่สุดเหมือนกัน นะครับนี่แหละคือพวกเรา ตั้งแต่วันแรกแล้วตั้งแต่เราประกาศตนไปแล้วนะฮะ วันนั้นผมยังไม่รู้เรื่องหมู่หรือจ่าแต่ผมเชื่อมั่นในสายตาที่มองผมมองเห็นคลิป เชื่อมั่นว่ามันต้องมีอะไรที่ไม่ปกติแน่นอนผมถึงกล้าออกมาปกป้องหลวงปู่เป็นคนแรก เพราะผมรู้ปฏิปทา ผมมั่นใจผมรู้ปฏิปทา รู้ข้อวัดปฏิบัติรู้ธรรมเนียมปฏิบัติให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะครับพอเราเห็นด้วยตาปุ๊บเราถึงรู้ว่าทำไมถึงกล้าออกมาสู้ นะครับไม่สงสัยลังเลความอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นมามันเกิดขึ้นจากศรัทธา นะครับไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวผมที่ว่าเฮ้ยอยู่เฉยๆอยากดังอยากมีแสงไม่ใช่ ผมก็ไม่รู้วันนั้นว่าจะมีคนดูผมได้แชร์กันเยอะขนาดไหน นะครับงานนี้อดทนกันหน่อยหนึ่งนะครับอดทนกันนิดหนึ่ง เรื่องของพนักงานสอบสวนกำลังทำงานอย่างเต็มที่เพราะคดีนี้คดีใหญ่ตำรวจก็ต้องทำงานด้วยความรัดกุม เพราะคดีนี้นักกฎหมายทั่วประเทศ กำลังจะเอาพวกเราเป็นต้นแบบ เอาคนยโสธรเป็นต้นแบบว่าในการปกป้องพระศาสนาที่ถูกต้องอย่างตรงไปตรงมา แต่ถ้าพระรูปนั้น เป็นพระที่ทุศีล เป็นพระที่ไม่ได้มีข้อวัดปฏิบัติ นะครับก็อย่าหวังเหมือนกันว่าพวกเราจะไปปกป้อง เมื่อเราศรัทธาต่อพระรัตนตรัยสงฆ์ก็ต้องเป็นสุปฏิปันโนอย่างน้อยสุดศีลท่านต้องไม่ถึงด่างพร้อยหนักหนาที่บอกว่าเป็นกิจวัตรของท่าน บางอย่างที่ผมบอกว่าบางอย่างมันเป็นเพียงโลกวัชชะบางอย่างมันเป็นเพียงอาบัติเล็กน้อย แต่เรื่องของสงฆ์นะครับมันก็มีกฎหมายของสงฆ์อยู่แล้ว เราที่เป็นโลกซึ่งบางอย่างเราไม่รู้เรื่องของสงฆ์เลยเราเอาจินตนาการของเราเนี่ยนะครับไปตัดสินพระ มันถึงเกิดความวุ่นวาย แต่พระบางรูปบางองค์ นะฮะก็อาศัยผ้าเหลืองหากินจริงๆก็มี เราก็เห็นกันด่าเดือดมากนะครับในบ้านเรา แต่กลุ่มคนกลุ่มนั้นก็เพิกเฉย ผมนะฮะก็ไม่ใช่ว่าจะต้องไปยุ่งวุ่นวายกับสงฆ์ทุกที่ ผมจะดูแลปกป้องพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพผมศรัทธา เพราะพระองค์อื่นรูปอื่นความมั่นใจในศรัทธาผมก็ยังไม่มี จะให้ผมไปอ่านอกสู้มันก็ไม่ใช่ นะครับเราถึงบอกว่า เราเชื่อมั่นและศรัทธาต่อพระรูปไหนเราถึงต่อสู้แทนรูปนั้น ถ้าไม่มีศรัทธาพลังไม่เกิดหรอกครับแค่นั่งพูดก็ไม่อยากพูดแล้วมันเหนื่อยนะครับการนั่งพูดแทนคนที่เราไม่รู้จักหรือว่ารู้จักแต่ว่าเป็นผู้ทุศีลเป็นผู้ที่ไม่ทำตาม ธรรมวินัยเนี่ย ไปยกย่องว่าท่านดีอย่างหลายๆคนให้ผมมาเขียนเพลงให้เขียนเพลงให้คนนู้นคนนี้ให้เขียนอย่างเงี้ยหน่อยผมไม่รับเลยนะครับได้เงินผมยังไม่เอาเลยนะครับบางคนส่งประวัติพระให้ผมมาเขียนให้ เราเห็นบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องจริงมันไม่ใช่เรื่องที่เรารู้อยู่เราเขียนไปก็เหมือนเราหลอกตัวเอง